มาเรากลับมาอยู่กันในเกมแล้วนะครับแต่ตอนนี้ เอาไปก่อนเอาไปก่อนมึงเอาไปก่อนมึงเอาไปก่อนแล้วกูเตะได้เปล่ากูแกล้งเด็กไง โปรแกรมกล้องมันจะกระตุกกระตุกแปลกๆนะครับจริงๆผมเล่นลื่นมากเลยตอนเนี้ย ตอนนี้คือผมแบบ ผมลื่นมากแต่ไม่รู้ว่าทำไมเวลาอัดไปแล้วมันกระตุกก็ไม่เป็นไรยังพอดูได้นะครับผม เรากลับมาเปิดร้านของเราต่อนะครับตอนนี้ตังค์เราเหลือหกสิบอ๋อเมื่อกี้ผมซื้อข้าวไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมา เปิดร้านคอมของเราเฮ้ยเดี๋ยวจำได้ว่ามันมีไฟสองอันป่ะนี่ไงเออมันมีไฟสองอัน เราติดไฟตรงนี้ครับน้องนี่เออไปเลยวันนี้เดี๋ยวผมจะพาหาเล่นเกมที่อยู่ในเครื่องนี้ นะครับมันมีน้องแนะนำมาเกมเกมหนึ่งอะไร skin คง skincare อะไรไม่รู้ถ้ามันไม่ดีเลยค่อยไปด่าพ่อมันแค่นั้นแหละ อ๋อ skin case มันเป็น skincare อะไรไม่เอา skin case ไม่ไม่คุ้ม กูไม่มีตังค์ครับน้อง เราสามารถเล่น Warcry ได้นะครับนี่ Warcry Classic เราหาตังค์ในเกมได้ไงในเกมไม่มีเกมไงประเด็นน่ะ ฟันก่อนเลยฟัน ฟัน นี่ ในเกมไม่มีเกมครับ เจ็ดเอาว่ะ เอากูได้แต่ยาไง เออลูกค้าเข้าลูกค้าเข้า อุ้ยแล้วเข้าทีละสองคน แล้วกูเล่นเกมอยู่ แล้วกูจะตายกูจะตาย สวยไปไปพับก่อนพับก่อน เอาเอาเอาแล้วกูไปตีเขาไง ปั๊บปั๊บ เอาเฮ้ย ตายไหมเนี่ย ไม่ตายไม่ตาย ยังไม่ตายโอ้โหโอ้โหโอ้โห เกมเกมมา ไหนอุ้ยคนละร้อยมาคนละร้อยน้อง เพิ่งบ่ายหนึ่งแล้วพลังงานมันลดไวจังวะ อ๋อมันอัพอันนั้นได้นะครับน้องๆ ผมลืมบอกเลย นี่มันเอา physical ได้ hunger แล้วกันแล้วก็ sleep rate เราอย่าอัพแค่นี้ครับเพราะว่าเราสายนอนดึกให้มันน้อยๆจะได้ไม่เปลืองตังค์เป็น time อ๋อเราถึกขึ้น อ่าฮ่าอ่าฮ่า มึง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 เนียนมึงเนียน อ่าฮ่าเนียนสองคนไอ้พวกนี้ มึงก่อนเลยมึงก่อนเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหยน่าเนียนนี่น่าเนียน มึงก่อนเลย มึงก่อนเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยละไม้พัง ละไม้พัง ละไม้พัง หู โอ้แล้วกูตาย แล้วไอ้นั่นบังกูโอ้โหพ่อมึงไอ้สัตว์โอ้แล้วกูไม่ได้ตังค์สักบาทโอ้โหไม้กูพังอีก แล้วกูไม่ได้ตังค์สักบาท ไอ้เวรนั่นมันเดินบังกู มาดิไอ้สัตว์ เราเมาแม่งไวไงอยู่ดีเมาก็ไววู้ โอ้โหโอ้โห อ๋อเออใช่ พูดถึงแล้วเมื่อกี้นะครับไอ้ที่เรา จะอัปเกรดได้เนี่ยมันมีนี่ต่อยแรงนะครับผมต่อยแรงเราสามารถกดอัพได้แล้วก็เราถึก เราจะถึกขึ้นระหว่างต่อยแรงกับถึกขึ้นผมจะเอาต่อยแรงแล้วถึกขึ้นอันนึงอุ้ยแล้วสามสิบแปดเลยเหรอ เฮีย มาลูกค้าคุณลูกค้า มาคนเดียว แล้วกูมีไม้ไงรอบเนี้ย Increase the like livelihood นะครับจะทำให้ ลูกค้าเข้ามาหาเราเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ เก็บไว้อัพอันเนี้ย body เนี่ย นะครับ หรือว่าอัพอะไรดีวะมันบอกว่าอัพอัพ smile มันบอกว่าถ้าเราอัพ smile ครับเราก็จะ มีคอมเมนต์ดีๆเยอะนะครับ เฮ้ยแล้วนี่จ่ายตังค์ไง ทรงโจรแต่จ่ายตังค์โอ้โหอุ้ยแล้วให้ทิปด้วยไงเอาขอบคุณครับลุง โอ้โหแล้วตีไม่เข้าแล้วตีไม่เข้าแล้วตีไม่เข้าวิ่งวิ่งวิ่งไอสัตว์วิ่งวิ่ง เฮ้ยหิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว แล้วลูกค้ามันจะหนีปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูหิวข้าวกูหิวข้าว กูจะล้มไม่ได้ สวยเสียไปเลยสามสิบ ลูกค้ามาลูกค้ามา โหแล้วลูกค้าแม่งไม่กลับบ้านไง bad comment eat shit เอ้ยอือ เอาว่ามันบอกว่าไอ้พวกที่แบบ toxic อ่ะเดี๋ยวมึงเจอกูมันบอกว่าว่างั้นอ่ะถือไม้รอกูถือไม้รอ กูถือไม้รอผู้หญิงกูก็ใส่ไอ้นั่นแหละมา เวลาจ่ายไงจ่ายไง เอาว่าเจ็ดสิบหกกูแล้วไม่ให้ทิปด้วยไม่เป็นไรถือว่าโชคดีมึงอะ สแกนไวรัสทิ้งไว้คอมสามเครื่องครับน้อง เปิดบิตคอย คอมพังกันไปข้างนึงอะบอกกันนั่นแหละ เออ เฮ้ยมันจ่ายมันจ่าย เจ็ดโดหกสิบหกบาทแล้วกูปิดร้านกลับไปนอนเอ้ย ว้าว ที่รักเรากลับบ้านมาโอ้โหได้ตังค์มาหกสิบสองบาทเอาครับเอาครับ ถ้ากูหลับแล้วตื่นเช้ามาลูกโต เอาลูกกูยังไม่โตโอ้โห แม่งนี่กูให้นิ้วกลางแล้วมันมันกันแหลกๆไหมน้องๆผมไม่รู้มันแหลกๆหรือเปล่านะครับแต่ว่านั่นแหละทำไมมันแหลกๆวะ โอเคตอนนี้เรามีตัง สองร้อยเหรอ สองร้อยก็ได้อยู่นะครับ ผมคิดดูว่า ผมคิดอยู่ว่า นี่ไง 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 เราอัพสมายดีกว่าครับ เราจะได้มีคอมเมนต์ในด้านดี พอเรามีคอมเมนต์ในด้านดีร้านก็จะแบบ คนเข้าเยอะ เออ ลูกค้าไม่บงไม่บิด มันมีจ้างพนักงานอยู่ครับ จ้างบริการ ใครบิดจะเจอตีน แต่ผมอยากจะต่อยเองไง แต่บางครั้งมันต่อยไม่ทัน พอเรามีคอมหลายเครื่องแล้ว ผมไม่รู้มันจะคุ้มหรือเปล่านะจ้างบริการอะ นี่ครับ employee employee ก็คือเราสามารถจ้าง employee หรือว่าเขาเรียกว่าลูกจ้างได้นะครับ ผม ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการ์ดแหละ มันได้เวลาที่เราต้องถือไม้ แต่ว่าก่อนถือไม้เดี๋ยวผมฉีดให้มันหอม สวย มา วางเป็นที่เป็นทาง มา เจอกัน โอ้แล้วมันลุกที่สองคน อ่าฮ่า ตบกันเลย ตบ ตบกันเลย เนียน โอ้โห ทุบสองทีล่วง ทุบสองทีล่วงครับน้อง เออ มา สวัสดีแม่สาว ฮิว อุ้ยแล้วมาที่สองคน ว่างี้ ร้านมันเริ่มเจริญรุ่งเรือง แอปพูฟ แอปพูฟ อนุญาตให้เล่นครับ ผมจะลองเชื่อใจน้องรักผม น้องรักผมมันบอกว่า พี่แบงค์ skin case ได้ตังค์ดี เดี๋ยวกูลองเลย แล้วกูเชื่อใจน้องกูไง skin case จัดไปหนึ่ง skin เราเอา skin ไหน อันนี้เลยละกัน กูเชื่อใจน้องแค่นั้นแหละ โอ้โห เราเลือกสิบสี่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ อันนี้ แล้วได้ โอ้ได้นี้ สามร้อยบาท พอดีเป๊ะเหรอ หรืออะไรยังไง เอางงครับ งงครับ ตอนนี้ตื่นเต้นไว้ก่อน มันจะเลิกหรือยัง เฮ้ย มันจะเลิกละ แล้วมัน แล้วมันกล้ามใหญ่ไง แล้วมันกล้ามใหญ่ไง ไม่ถือไม่ได้ มันกล้ามใหญ่ อันแม่ ออกมาหน้าร้านแล้วมึงตาย ออกมาหน้าร้านแล้วมึงตาย แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ ยังไงอีกดี โอ้โห ถ้าผมได้การบินนะ ถ้าผมได้การบินนะ จัดมา กูเชื่อใจน้องกูอีกหนึ่งรอบ จัดปะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ อันนี้ สามร้อยหกสิบโว้ย เอาได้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 ว่าได้ว่า เอาอีกครับ คนจะรวย คนจะรวย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ อันนี้ไง สี่ร้อย ได้จริง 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 แล้วกูเปิดอันใหญ่สุดด้วย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ อันนี้ไง พันเก้า พันเก้า กูสั่งโต๊ะกูสั่งคอมอีกเครื่องนึงเลย อัปเกรดก่อนน้องเราอย่าเพิ่งโลภ การที่เราจะรวยเราต้องไม่โลภ ไซเบเซอร์ครับเราสั่งโต๊ะ สั่งโต๊ะสั่งเก้าอี้เตน้อง ของจริงว่ะ เอาว่า สี่ร้อยเอาไปก่อน แฮม ผมกลับบ้านมานอนก่อนนะครับเพราะว่า ผมไม่อยากล้ม เนี่ยเรานอนแล้วนะ แต่ค่านอนเราไม่เพิ่มอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจว่ะทำไมไม่เพิ่มเออแล้วลูกโตไง ลูกโตแล้วกูส่งไปทำงานด้วยแล้วกูบุญ นี่ไง แล้วกูบุญไงแล้วกูซื้อข้าวให้ไปเดี๋ยวเราจะไปหาของมือสองต่อนะครับเพราะว่าเราต้อง เก็บหอมรอมริบเพื่อที่เราจะเป็นร้าน number one ไม่เหมือนในร้านชั้นสองอ่ะเคยเห็นร้านชั้นสองไหมน้องๆโอ้โหเราเรารู้สึกรวยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรนี่ลูกกูไม่ใช่เหรอ แปลกๆไอ้สัตว์ให้มึงไปทำงานนะเฮ้ยไม่ใช่งานแบบนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้โห เคส สุดสุดยอดเคส โหเลยไม่มีเลยไม่มีอะไรให้เราเลยครับ มีเมาส์กำอยู่ มีเมาส์กำผมเอา ผมเอาเมาส์กำกลับบ้าน เปิดร้านนี่ครับน้อง ผมจะซื้อพัดลมให้มันด้วย ไหนแม่งก็บ่น ลูกค้าแม่งบ่นจังเลยไม่เคยทำหาอะไรบ่นจังเลยแม่ง ผมว่ามันอาจจะอยู่ในเซมเซอร์ก็ได้ครับ โหแล้วตังเรามีพันเจ็ดอะ ตังเรามีพันเจ็ดอะจริง นี่แฟนแฟนแฟนร้อยเก้าสิบเอาไปก่อน เอามาก่อนครับแฟน ร้อยเก้าสิบอย่างอื่นแล้วเราค่อยว่ากันนะครับผมไม่รู้ว่าผมต้องอัพอะไรก่อน ผมจะนี่จ้าง employee โอ้โหห้าวันสามร้อย กาดเอาดิห้าวันสามร้อย มา สัตว์ใครหนีกูมึงเจ็บแค่นั้นแหละใครหนีกูมึงเจ็บทีนี้เราก็ปล่อยร้านได้แล้วครับ มา เดี๋ยวกูจะเล่นอันนั้นอีก โอ้โหโอ้โหมันยิงทิ้งเลยเหรอหุยหุย เอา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  เอาเดี๋ยวกาดกับอันนี้ไม่เหมือนกันเหรอ โอ้ทุบไว้ก่อนทุบไปก่อน เดี๋ยวผมจะเล่น skin case อีก ผมจะเล่นอีกสองรอบ รอบแรกผมขอนี้ ไป สิบสี่เหมือนเดิมสองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่อันนี้ สามร้อยหกสิบ สองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสี่อันนี้ สี่สิบโอ้โห เอาคืน สองสี่หกแปดสิบสิบสองอันนี้ ไอ้เหี้ยตังค์กูหายหมดเลยสัตว์เอ้ยโอ้โหน้องแทนที่กูจะไปซื้อของก่อน สัตว์เอ้ย กูเครียดทำไมกูไปอัพร้านก่อน แม่ง สัตว์เอ้ย แล้วกาดที่กูจ้างมานี่คืออะไรเนี่ยเอ้ย มึงแม่ง นี่ไง ต้องกูเองทั้งนั้นนะ เราปิดร้านก่อนนะครับเดี๋ยวเราปิดร้านเพราะว่าผมจะไปนอนละ โอ้ยโอ้ยอะไรอะ โอ้โหแล้ว ยิงอย่างเดียวคนนี้ยิงอย่างเดียว มันคืออะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมจ้างมันมาละ เรากลับบ้านมาหาที่รักเราดีกว่าปิดตู้ด้วย เอ้าแฟนเรายังไม่มา เป็นไงแล้วเรานอนได้ไหมนอนได้ครับผมโอเคสำหรับวันนี้มีแค่นี้โอ้โหกูเสียดายตังค์มากพันกว่าบาทสัตว์เอ้ยหายไปหมดเลย สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคอมเมนต์บอกแนะนำกันไว้ด้วยว่ามีอะไรหาตังค์ง่ายๆ สำหรับผมแม่งหายไปหมดละสัตว์ไม่น่าเลย คุย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ